Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running.
น้องเขาปั่นแล้วน้องเขาปั่นแล้ว
โทเทมขาวสองอันนะ
พี่ปลุกน้องหน่อยใครอ่ะน้องหัดเล่นอ่ะพี่พี่อยู่ไหน
มันมีเข็มขัดนะ เข็มขัด
เข็มขัดมาทำอะไรอ่ะเข็มขัดทำอะไร
แถวบ้านเขาเรียกโรงงาน
มันไปเช็คในแมสไปเช็คในแมส
อย่าให้เห็นเรียกบ้านใหญ่นะ
เออมันไปมันไปเครื่องแรกที่เสร็จกำลังวับกลับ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 
พี่ไปเดิน
ประมาณห้าสิบอ่ะแทงหลังเหลือประมาณยี่สิบวิสิบห้าวิแหละเก้าเก้าครับเก้าเก้ามาแล้วมาแล้วแทงหลังเหลือสิบวิกลับมาละ
มันหานี่ไม่เจอ
เอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่ใครไม่รู้ไม่กลับ
มันมันอยู่นี่อยู่อยู่ตรงที่แขวนอยู่ มันมันกำลังกลับไปคนที่ขาใช่
กูใช้ไม้แผ่นหนึ่งแล้วนะตรงรถแดง
มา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 แถวบ้านเล็กเอ้ยมามาแถวตรงเครื่องเสร็จ
เฮ้ยโอ้ยรอเครื่อง
เฮ้ยกูอยู่โรงวัวกูอยู่โรงวัว
กูอยู่ตรงหน้าประตูตอนเนี้ย
เชี่ยตัวอะไรอ่ะมันมีควันด้วยอ่ะ
มีควันด้วยเหี้ยตัว
มงกุฎไม่เนิร์ดก็ลีนตัวเนี้ย no
เชี่ย
เสร็จไปเครื่องเสร็จไปนะ
ไปก็ไป
ไปไปแล้วไปแล้วกูไปถอนรถไฟแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีทีเถอะมึงห่วงจังเลย
มันน่าจะมีเตือน
อยู่ไหนวะเน่เน่เน่นี่คือถ้าถ้าไม่มีที่หลบแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นได้ไง เดี๋ยวเดินชนมันเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออจริง
ไอ้เหี้ยมามาแล้วมาเชิง
ประตูมันใกล้เห็นนะนะ
มันน่าจะเห็น
เนียนมากมั้งตรงนี้ <laughs> อาตาออนบอกเฮ้ย
เฮ้ยบล็อกทางเรียบร้อยเอ้ยมันมีประตูนี่หว่าลืมดู
ไปหลังเดินใช่ปะ
อ่าเสร็จแล้วผม
โอเคโอเค
โอ้ยเจ็บ
พี่ตัวเองละอ่ะมันมันอุ้มเปล่า
โดนดึงโดนอุ้มโดนอุ้ม
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกลับไม่ทันว่ะอา
คืนกินความ
ไม่วางไม่วางไม่วางมันไม่วาง
วาง
ไม่มาถึงตรงด้านหน้าเนี่ยไม่มีแต่ข้างตรงรู้ว่ามีแต่ตรงพื้นนะไม่มีตรงหน้าหน้าตรงที่ช่วยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงดิ
ผมก็นานๆจะกลับมาเล่นที
ไปวางบ่อเลือดไว้เต็มแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันบ่อเลือดหรือไม้ปลอมงี้ดีกว่า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยใครโดนตีหรือเปล่าเนี่ย ใครโดนตีเหรอ
ยังยังยังไม่เจอใครหรอก
ตกใจ มันไปหาเครื่องเสร็จ
จำชื่อคนนั้นพี่คนนั้นไม่ได้แล้วพี่เด็กพี่ที่ตีแบตอะชื่ออะไรนะที่เล่นกล้องกับพี่เด็กอะ
โอ้ถ้าคุณอยากรีบตายอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็น
พวกคุณดูอย่างไกลอ่ะโอ้ผมกดหนึ่งสุ่ม
ไกลพี่ต้า
สวย
ถ้าเราเปิดประตูได้ประเด็นคือโคตรเที่ยเลย
มีแทงหลังอ่ะ
ไม่มีแทงหลัง มันอันนี้ได้พี่ต้า